ตอนนี้เราเช็คได้ว่า ดอกลำโพงมีการ ต่อผิดเกิดขึ้นครับสลับกันนะครับ วิธีฟังคร่าวๆจากหูนะครับอ้าวฟังเอาครับนี่มันจะขัดหูนะครับ เนี่ย อ่า มันลิงก์กันแม่นป่ะครับ
ครับนี่มองหากัน
ลองเอาเอาอันที่ลิงก์ออกครับให้มันดังใบเดียวบ้างก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับตรงอยู่ตรงกลางมันจะขัดหูครับ นี่คือดอกลำโพงมันมันสลับขั้วกันครับไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับเรื่องเล็ก เราแค่สลับคืนครับ สลับขั้วพังไหมไม่พังนะครับแต่ว่า เสียงมันจะหักล้างกันนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะหักล้างกัน นะครับเราก็แค่สลับคืนครับ การสลับขั้วไม่ได้ทำให้แอมไหม้นะครับ ไม่ได้ทำให้ดอกไหม้นะครับ เนี่ยมิดโลมาแล้ว เดี๋ยวครับบาดนี้ มันเป็นจังไดครับ
เป็นยังไง
มันเป็นกลางแจ็คหนึ่งแหลมแจ็คหนึ่งป่ะครับ
แม่นเพราะว่ามันบ่ได้ลิงก์กันข้างในเด้ผมมันลิงก์กันข้างนอก
อ๋อลิงข้างนอก เขาต้องสลับ บวกลบ ของตู้ที่ลิงไปได้ของสายครับ ไขควงป่ะครับต้องใส่ไขควงป่ะครับ
เพราะแต่ใส่พวกเขาแก๊กนี้แล้ว
อ๋อเออเอาเลยครับ
มันง่าย
สลับเอาเทียละอย่างก่อนครับเอาเสียงกลางก่อนครับ
กลางแหลมไม่อยู่น้ำกันเนี่ย เป็นสองทางเนี่ย บ่แม่นบ่ได้แยกเด้นี่
เอามันคือมีสองหัวครับ
ก็หัวก็คือว่าก็คือว่าปกติตัวนี้มันต้องเป็นแหลมเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันบ่ได้ลิงก์ข้างในก็ต้องลิงก์กันทั้งสี่นี่ ซ้ำเก่าตัวซ้ำนี่เป็นสเปคพอร์ต
อ๋อ
กลางก็แหลมเนี่ย
นั่นนั่นแหละครับ เขาเสียบเทียละหัวก่อน เขาเขาเปลี่ยนขึ้นเทียละหัวครับ
เสียบหัวเอาแหลมก่อนดิ
แม่นครับ
เอาแหลมกลางก่อน
เอาเอากลางก้อนก็ได้ครับเลื่อนได้ก้อนก็ได้ ยังไม่ถือครับสลับ แหลมถือป่ะวะ แหลมถือก็ นี่คือรถแห่มินิเอกภพซาวนะครับ นี่ อันนี้อยู่ที่ลำปลายมาศบุรีรัมย์นะครับ
แหลมเนาะ
อ่าแหลมได้แล้วครับ แหลมได้ได้แล้วครับแหลมได้แล้วครับกลางมานี่ครับ เดี๋ยวครับน่าจะไม่ได้นะเสียงนี้ ได้ปะ แต่ว่าไอ้เนี่ยครับตู้นาตรงข้างๆมิดโลมันจะหายครับ นะฮะมัน ตู้ที่ ข้างหน้าครับ แต่ว่าถูกเฟสแล้วครับโอเคครับโอเค พันเลยครับ จรวดลำนี้มีปัญหาเบสหน้าหายครับ จรวดลำนี้นะครับ ก็เพราะว่ามันจะมี ตู้แถวหน้ากับแถวหลังครับมันกวนกันเราก็เลยต้องจัดการเรื่อง delay นะครับใส่ค่า delay ให้ถูกต้องเพื่อ ให้ เพื่อไม่ให้มันมาหักล้างกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็งานง่ายๆครับสบายๆ เย็บแมน ซอยต่ำรถเป็น โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาฟังกันครับว่าเบสจะมาด้านหน้าไหม ผมว่ามันจะแน่นกว่าเดิมเยอะเลยครับ เออเสียงหมาหมาหน่อย
กลับจากวันแข่งเรือหัวใจน้องเฮียที่มุกดาหาร น้องน้องรามก๋วยเตี๋ยวของพี่คนที่แรกเจอ จะนอนกลางวันมันก็ยังละเมอถ้าหาเจอพี่จะต้องตายแน่นอน
แล้วก็หมดหมดปัญหาเบสเบอร์นะครับ
หลังสงกรานต์อ้ายก็ลืมสัญญา หลังเมษาหัวใจเราเริ่มปวดตาล่อนจริงเพราะเนื้อสิ่งตาสวดเฮ็ดนางเจ็บปวด
มาไหมครับ
เอเล่คือ
ฮะมาไหมครับ
ฮักปะพังก็เมื่อหลังสงกรานต์ลงคุกคลานย้อนผู้ชายใจดำเห็นเขารวยเล็กไปจอยต้องจำย้อนน้องมันต่ำอายเลยเหมือนเฮือนจอดเราเมาบักตาลต้นเดิมจำไหม อยู่หน้าแม่ใบคิดเข้าป่าข้างพรพ่อต้อยหมดแขงแย้มดแดงอยู่หัวนอนพี่เบาเป็นตอนและเป็นโตบ่ลืมนางเล่นบักมาหลังปอกน้ำกัน ยามกลางวันเลยหดน้ำเอวบางเล่นมอนสอนผ้าเอาพยางเหงื่อยนข้างหากผู้ไปสั่งยังช่วยน้องตักน้ำ ยาคู่ตีกองเพชรตายยาคู่ตีกองเพชรตายคนงามยืนเบาอยู่ห่มหาลมของน้องบอกคอยใจลอยเย็นเสืออยู่นานใจลอยเย็นเสืออยู่นานหลังสงกรานต์หักพังเอเล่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 มาสั่งเดเบื่อผู้ชายนั่งเสียดายความหักของจนแค่รถยนต์นั่งเย็นแสนนิ่มเตะหอทิมคือเห็ดพวกเนาหักพังย้อนเจ้าหลายสู่ นายแน่ หลังสงกรานต์พี่ไปอ่านกินข้าวหลังวันเอาน้องช้ำใจน่าดูพี่จีบเขาอยู่ใต้ต้นกำปัวน้ำตาไหลหัวรักมาพังหลังสองเอกลาน
ส่วนมากเขาเน้นหน้าหรือเน้นหลังครับเน้นหน้า
เน้นหนาหนามันทั้งสองครับทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะได้บ่
บัดนี้แอมหลังเบาแอมแอมหลังมัน มันน่าน่าจะค่อย
มัน มันคือไฟ
<laughs>
มันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันป่ะครับ
ครับ
บ่รู้คือกันครับ
เนาะ
แต่มันดังค่อยสงสัยจำนวนดอกมันหน่อย มันมีแค่สองดอกหนึ่งนะครับ
อ๋อไอ้เรื่องกลางเลย
แม่นครับเสียงกลาง
อ๋อว่าแต่แม่นนี่ ในกลางมันสองดอก
แม่นครับบัดนี้เสียงเบสแห้งแห้งกว่าข้างหลังเด้อครับ เบสมันหกดอกนะครับมันก็เลยแห้งกว่า บัดนี้
เวหลังหก
เอาต้องได้ครับข้างหนึ่งหกดอกเลยบ่ครับ
แม่น
ข้างหนึ่งหกดอก
หกดอกข้างหน้าสี่
ข้างหน้าสี่อ่า อ่ะบัดนี้ก็ ไอ้เบสหลังก็เลยได้ลดลง ครับกลางหลังอยู่ศูนย์บัดนี้ข้างหน้า ข้างหน้าเราก็อยากเพิ่มอยากให้เสียงกลางดังขึ้นมาอีก
ครับ
นี่ข้างหน้าบวกสองครับ
แล้วตัวตัวเบสนานี่เพิ่มสุดเลยติ
เบสหน้าศูนย์ครับ เบสหน้าอยู่ศูนย์
ศูนย์
เบสหลังอยู่ลบเจ็ด เพราะว่า
ค่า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 บ่ลบเดี๋ยว ค่าเสียงเสีย
ถ้าบ่ลดมันก็สิมีแต่เบสแหละครับมันสิเป็นตาฟังอยู่บ่ครับข้างหลังนะครับ
โอ้มันต้องลบ
แม่นครับ ลบเพื่อให้เสียงกลางมันโผล่ขึ้นมาครับ
อืม มันเข้าเสียงกลาง
แม่นครับ
นะ
บัดนี้ ถ้าข้างหลังดัง แรงขึ้นข้างหน้าสิดังแรงขึ้นครับเสียงเบส เพราะว่ามันสิดันมาข้างหน้ามันสิมาช่วยข้างหน้าครับ
คือถ้าถ้าคือบ่ปล่อยให้มันนั่นกว่านี้ได้บ่ข้างใด มันได้บ่
บัดนี้กลางหน้าก็สิบ่สู้แล้วครับนี่
กลางมันสิเบาเลย
แม่นครับ
อืม
ก็ส่ำส่ำนี้ก็ดังพอดีแล้วนะ นี่ก็
ปิ้งกระป๋อมคนแง่อยู่พ้นแต่เลาะเทียง
แม่นบ่ครับ
นกอีเอียงเคียงคู่จูจีหักกันมาหลายปี
แต่ว่าเอ่อผมลองแล้วมันจะเบลอ เบสนะครับ บ้านพี่ลองเบิ่งก็ได้ เดี๋ยว ผมลองเพิ่มศูนย์มา
ฝรั่งนะ
แม่นครับเพิ่มเบสศูนย์ ดี บี ทั้งสอง คือหยังมันมันมัน มันเบลอ เวลาเราอัดขึ้นมาเราเราอัดขึ้น
มันมันเบอร์
แม่นครับ
เวียนหลายมือ
แต่ส่ำนี้ก็พอดีแล้วฟังม่วนละ
เรียนหนังสือน้ำน้องคือเก่าแล้วหักบ่กะเบาเขานั้นตำสกุลใจว่าบุญแก้มทุนพูนมองหาวาสนาชาวนา สิสับพอนอเพียง
จั่งค่อยแต่งอยู่มิกครับ
อันนี้วันนี้วันนี้เอาไปรับนี่วันนี้เวลาเขาเปิดจริงๆมันอัดได้มากกว่านี้บ่
แม่นครับอัดได้
แต่มันอยู่ในโทนนี่
แม่นครับ เราทนม่วนๆก่อน
อ๋อมัน มันต้องไปแต่งอยู่มีคือเก่าล่ะเพิ่มกลางเพิ่มแหลมมันเนาะ
แม่นครับก็อยากได้เบสก็หมุนเอา ครับ
แม่นอยู่